ต้นนี้คือต้นที่สองนะคะ ดอกเยอะมากนะคะเป็นพวงเป็นพั่วใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ปีที่สองที่ออกดอกนะคะ เราก็มาอยู่บนต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนของเราก็ ปีนี้เราไม่ได้ แต่งกิ่งนะคะเห็นไหม ยังมีใบอันนี้อยู่เลยไม่รู้จะแย่งอาหารหรือเปล่าแย่งก็ช่างมันเถอะ ให้มันหากินเองบุฟเฟ่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่าจะปลูกไว้ขายนะคะ ทำไว้กินแบบปลอดสารนะคะ จะได้กินทุเรียนอร่อยอร่อยนะคะ อันนี้นี่ ดอกบานเยอะนะคะต้นนี้ ยังไม่ค่อย ออกเยอะต้นนี้ออกปีแรกนะคะ เราอยู่เหนือ พื้นดินเราใช้บันไดปีนขึ้นมานะคะเนี่ย มาถอดหมวกมันก่อน เดี๋ยวสักประมาณทุ่มหนึ่งเราก็จะเขย่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่สองที่มันดกกว่านี้นะคะ ต้นนี้คือต้นที่สองนะคะ ดอกเยอะมากนะคะเป็นพวงเป็นพั่วใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ปีที่สองที่ออกดอกนะคะ นี่ก็เริ่มบานเป็นคืนที่สามแล้วนะคะอันนี้ก็พามาชมก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงเราถึงจะปัดดอกนะคะ รอให้ผึ้งกับแมงน้อยเขากินดื่มน้ำหวานจากเกสรดอกทุเรียนให้อิ่มก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเรามาแย่งเขาตอนนี้เดี๋ยวเขาจะต่อยเราเอานะคะ มาค่ะปัดดอกทุเรียนกันนะคะอันนี้เราใช้แปรงเล็กนะคะเพราะว่า <laughs> อยู่แค่ ระดับ ที่เราเอื้อมถึงนะคะ ปัดช่วย ปัดช่วยผึ้ง อันไหนสูงๆนะคะเราถึงจะใช้ไม้กวาดนะคะที่เราปัดไม่ถึง ปัดดอกปัดดอกทุเรียน เราก็ไม่เก่งไม่เป็นหรอกนะคะก็ดูจากพี่ๆเขานั่นแหละ ที่อยู่จันทร์อยู่ระยองนะคะดูคลิป ก็ทำตามที่พี่เขาแนะนำพี่เขาก็บอกว่าใช้แปรงนะคะต่ำๆใช้แปรงถ้าเรา แปรงถูกเกสรเขาดีเขาก็จะติดดีนะคะ อันนี้เราเอื้อมถึงอยู่ เราก็จะปัด เห็นไหมเห็นผึ้งบินไหมคะ ผึ้งเขาก็มาช่วยเรานะ ผึ้งก็มาช่วยผึ้งมาช่วยผสมเกสรอึบอึบขึ้นบันไดหน่อย ทุเรียนต้นนี้ก็5 ปีแล้วล่ะค่ะ ปีที่แล้วก็เป็นดอก เป็นลูกแล้ว ผสมเกสรนะคะหอมหอมผสมไปหอมไปนะคะ ผสมเกสรดอกทุเรียน หอมมาก อันนี้เป็นหางแย้แล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่3แล้วที่ดอกบานนะคะ โอ้ย แล้วก็ขึ้นบันไดปัดเลย ถ้าอันไหนสูงจริงๆแล้วก็ ใช้ไม้กวาดนะคะเราต่อไม้กวาดไว้แล้วไปเก็บไม้กวาดดอกหญ้าไปเก็บดอกหญ้าข้างทางมาดอกแขม เดี๋ยวให้ ผึ้งผสมให้อีกเพราะว่า เราก็ปัดไม่เก่ง ถ้าปัดไม่ทั่วก็อาจจะเป็น เป็ดได้นะคะเป็ดกับกาบ นี่ ช่อนี้ ใหญ่มาก เราก็จะเอาไว้หมดนี่แหละก่อน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยแต่งลูกออกอีกทีนึง อันนี้พรุ่งนี้เราก็จะมาเขย่าหมวกช่วยเขานะคะ มาลุ้นลูกทุเรียนไปกับเรากันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปปัดดอกทุเรียนนะคะก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดอกหอมมากนะคะลุ้นนะคะลุ้นลุ้น